สิบโมง
เมื่อวันที่ เก้า กันยายนที่ผ่านมาณห้องประชุมศรีพญาไทโรงเรียนพญาไทเขตราชเทวีกรุงเทพมหานครค่ะสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากรุงเทพมหานครได้มีการจัดพิธีประกาศสัจจะวาจาการเรียนการสอนแบบแลกเปลี่ยนเรียนรู้ปรับการเรียนเปลี่ยนการสอนทุกห้องเรียนเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและประสิทธิผลต่อการพัฒนานักเรียนโดยภายในงานค่ะได้เชิญผู้บริหารสถานศึกษาในสังกัดอ่านประกาศสัจจะวาจาสถานศึกษาและผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากรุงเทพมหานครทั้ง สามสิบเจ็ด แห่งอ่านประกาศสัจจะวาจาระดับเขตพื้นที่การศึกษาและพร้อมใจกันลั่นฆ้องชัยค่ะเพื่อร่วมประกาศสัจจะวาจาว่าจะขับเคลื่อนพัฒนาการเรียนการสอนไปข้างหน้าโดยมุ่งพัฒนาการแลกเปลี่ยนเรียนรู้หรือว่า knowledge sharing นะคะนอกจากนี้ยังได้มีการมอบเกียรติบัตรครูอาสาสมัครด้วยค่ะซึ่งถือว่าเป็นคลื่นลูกแรกของการสอนแบบแลกเปลี่ยนเรียนรู้ภาคเรียนที่หนึ่งประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นั่นเองนะคะก็ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆนะคะต้องปรับการเรียนการสอนหน่อยนะเด็กไทยของเราจะได้มีคุณภาพมากขึ้นเดี๋ยวเราไปฟังนะคะนางอรดีภูลศรีผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากรุงเทพมหานครกล่าวถึงงานในครั้งนี้กันค่ะ
ครับ
การประกาศสัจจวาจานะปรับการเรียนเปลี่ยนการสอนทุกห้องเรียนนะนี่ก็เราก็จะใช้ how to นะก็คือใช้กระบวนการเรียนการสอนโดยการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะหลักการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ก็คือหลังจากที่เด็กของเรานะได้เรียนนะหรือว่าได้รับการถ่ายทอดองค์ความรู้จากคุณครูแล้วเนี่ยนะเด็กจะต้องนำความรู้ที่ได้นะมา ประมวลนะประมวลผลในในสมองนี่นะคะเหมือนคอมพิวเตอร์ประมวลผลสิ่งที่ได้เรียนรู้ไปนะคะแล้วหลังจากนั้นเขาก็จะสรุปองค์ความรู้ที่ได้แล้วก็ออกมานำเสนอนะคะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นั้นครูจะทราบว่าเด็กเข้าใจหรือไม่อย่างไรในขณะเดียวกันเด็กก็ได้มีโอกาสที่จะได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนซึ่งวิธีนี้เนี่ยก็จะทำให้เด็กของเราเนี่ยนะเป็นผู้ที่สามารถ คิดวิเคราะห์ นะคะแล้วก็สามารถสังเคราะห์หรือสามารถสังเคราะห์องค์ความรู้ที่เขาได้รับนะแล้วก็แชร์สู่เพื่อน นะก็เป็นการส่งเสริมให้เด็กของเรากล้ามีความเชื่อมั่นและก็มีความคิดสร้างสรรค์ณวันนี้เรนมั่นใจเราสามารถที่จะปรับการเรียนเปลี่ยนการสอนได้ทุกห้องเรียนจึงได้จัดพิธีประกาศสัจจวาจาในครั้งนี้ขึ้นค่ะ